แล้ววิเคราะห์อะไรอย่างนี้นะถ้าจำตัวเลขจำชื่อผิดขออภัย แต่เขาจะแปลคือ forest กับ non forest โดยการแปลก็จะเอาปีก่อนหน้า มาเป็นไกด์ เช่นปีก่อนหน้าวงตรงนี้ว่าเป็นป่าถูกไหมฮะ ก็เอาขอบเขตนั้นมาและไปซื้อภาพดาวเทียมที่เป็นปัจจุบัน มาวาง เอาขอบเขตที่แปลไว้ก่อนหน้านั้นวางทับแล้วดูว่าสีสันของป่าตรงไหนเปลี่ยนแปลง ก็เลยเป็นที่มาที่ผอ.อนุชิตเอาไปเปิดหลักสูตรที่แพร่การติดตามการเปลี่ยนแปลงพื้นที่ป่าไม้ก็คือสอนหลักคิดว่าการจะหาพื้นที่ป่าไม้ที่มันลดลงเนี่ยหรือเพิ่มขึ้นปีต่อปีหรือปัจจุบันกับอดีตเนี่ยคิดยังไงบนฐานคิด นี่คือหลักการ นะครับน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่ทราบ แต่ ฟังดีๆนะครับ ไม่มีการจัดทำแนวเขตไทยป่าที่เป็นรูปธรรมนะ อันนี้เป็นข้อสรุปจากการประชุมโครงการเรสที่ผ่านมา ศูนย์สุราษฎร์ครับ เวลาเราไปนำแสดงพื้นที่ป่าเนี่ยเราก็ใช้ forest กับ non forest ได้ถูกไหม แต่ถ้ามีคนถามว่ามีพื้นที่ป่า กี่ชนิดในภาระหน้าที่ของศูนย์เนี่ยหรือสบอเนี่ย เราจะใช้ตัวเลขไหนมาอธิบาย ที่อาจารย์รับฟังความคิดเห็นไปพบว่าเขาจะใช้หลักการของการนำแปลงสำรวจมาคิดคำนวณนะ นั่นหมายถึงว่าถ้าแปลงสำรวจพื้นที่เท่านี้เจอป่ากี่พลอต แล้วถ้าพื้นที่ประเทศเราเท่านี้หรือพื้นที่ที่เป็นป่าเท่านี้น่าจะมีเลโชของชนิดป่านั้นๆเท่าไหร่แต่ไม่สามารถขีดได้ว่าป่า อยู่ตรงไหนบ้างแต่ละชนิด เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะครับว่าตรงนี้ผมหน่วยงานข้างนอกก็รอคอยว่าเอ๊ะชนิดป่าอยู่ตรงไหนบ้าง แต่ถามความเป็นจริงแค่แยกป่าไม่ป่าก็ สาหัส ถ้าลงถึงไทย อาจารย์ว่าต้องพึ่งคือเกษตรศาสตร์ก็พึ่ง มองกรมอุทยานว่าน่าจะทำได้ เราจะรอ นะครับตรงนี้ขาดครับ การหาชนิดป่าของประเทศ อยู่ตรงไหนบ้างทำล่าสุด ของดร.สุวิทย์ นะครับที่ทำไว้ตอนนั้น ก็ปี สองห้าสี่สาม แต่ตอนนั้นไม่มีการตรวจสอบข้อมูลภาคสนามเข้าใจไหมฮะ ที่ทำอยู่ที่เดียวที่ทำชัดเจนมากคือกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง เขากันพื้นที่ป่าเลงออกมาได้ได้ว่าป่าเลงของประเทศไทยอยู่ตรงไหนบ้างเพราะ คณะวนศาสตร์ทำให้ แล้วตรวจสอบความถูกต้องโดยการสุ่มจุดตรวจสอบ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกต้อง ในการแปลพื้นที่ป่าเลนของประเทศ เพราะฉะนั้นตอนนี้มีไทป์เดียวฮะ ที่แปลเสร็จแล้ว ไทป์อื่น อันนั้นนะของยากเลยครับ คือชายเลนเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว ผสมปั๊บสีต่างเลย แต่ถ้าเป็นไทป์ป่าอื่นตรงนี้ต้องระวัง กลับมาที่การจัดทำข้อมูล จี ไอ เอส ข้อมูล จี ไอ เอส เก็บเป็นจุด เอ็กซ์ วาย นะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายจะทำการกำหนดจุดตรวจสอบ Land Use ที่ทุกคนกำลังแปลอยู่ตอนนี้ ตอนแปลเมื่อคืนนี้เป็นไงครับ เห็นภาพ Google Earth แล้ว ชี้ออกไหมครับว่าวัตถุนั้นคืออะไร ได้เห็นภาพ Google Earth หรือยังครับ เห็นมีวัตถุขาวๆ แปลออกไหมครับ ขวาล่างที่เป็นชุมชนนั่นน่ะ โรงงาน ใกล้ๆโรงงานมีพื้นที่โล่งๆเนี่ย แปลออกไหมครับ น่า เห็นไหมครับ แต่คนอื่นรู้ไหมครับ ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ จุดไม่รู้จะ พอยต์ลงไปในโปรแกรมจุดนี้ อันนี้ไม่รู้ ไม่เพิ่นว่าไม่รู้เยอะมาก พอยต์กันเต็มเลย พอ พอยต์เสร็จแล้ว โปรแกรม ArcGIS จะดีดค่าพิกัดออกมา ใส่บรรจุเป็นตารางไว้ให้ แล้วค่าพิกัดจุดต่างๆเหล่านี้จะถูกส่งเข้าสู่เครื่อง จี พี เอส นะครับ เครื่อง จี พี เอส ส่วนใหญ่แล้วรับข้อมูลได้ประมาณ ห้าร้อย จุด รุ่นใหม่ก็จะประมาณ พัน จุด นะครับ เพราะฉะนั้นจุดตรวจสอบสำหรับเขานางพันธุรัตน์ไม่ควรจะเกิน หนึ่งพัน เพราะเครื่องรับไม่ได้ ห้าร้อย สำหรับบางรุ่น เข้าใจไหมฮะ ตรงนี้เป็นตัวเลขที่ต้องจำไว้ นะครับ พอได้เสร็จแล้วก็จะถูกจัดเก็บในเครื่อง จี พี เอส เส้นทาง นั้นขึ้นอยู่กับการ drawing เข้าไปแล้วก็ polygon นะครับ การดิจิไตซ์ ถ้าเจอเส้นตรงวางยาวๆ ถ้าเจอเส้นโค้งวางทีๆ อันนี้หลักการนะครับในการจัดทำข้อมูล นะครับ หลักการในการดิจิไตซ์ที่เป็นโพลีกอนนะครับ เดินเส้น เห็นไหมครับ ถ้าเป็น รูปเหลี่ยมนะครับ ด้านหนึ่งวางยาวเลยนะ อีกด้านหนึ่งวางยาว ยาว ยาวแล้วก็ค่อยๆคลิก ข้อมูลมีการจัดเก็บอยู่สองรูปแบบคือเป็น raster กับ vector ที่เรารู้กันในส่วนของ จี ไอ เอส Vector คือเชิงเส้น raster คือจุดภาพ หลายครั้งข้อมูล land use อาจจะถูกเก็บเป็นจุดภาพก็ได้ จะสังเกตเห็นว่าภาพเชิงเส้นกับจุดภาพนั้น ถ้าเอามาใช้ข้อมูลร่วมกันจะเกิดปัญหา หลอกของข้อมูลตัวนี้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้วในการจัดทำข้อมูล land use จะจัดทำข้อมูลบน vector format นั่นคือเชิงเส้น ให้ความถูกต้องสูงกว่า แต่บอกให้นะครับหลักการปฏิบัติจริง แปล land use ด้วยสายตาของนางพันธุรัตน์ยากไหมครับ ยาก ถ้าแปลทั้งประเทศด้วยสายตายากไหมครับ ยาก ยากมาก เพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติทั่วไปนะครับ เขาจะใช้ภาพดาวเทียม ภาพดาวเทียมเป็นจุดภาพอยู่แล้วถูกไหมเป็นพิกเซล แล้วใช้กระบวนการในการสกรีนข้อมูลหรือดึงข้อมูลออกมาเรียกการแปลตีความด้วยคอมพิวเตอร์ มันก็จะบอกว่าสีนั้นคืออะไร สีนี้คืออะไร แต่เมื่อแปลแล้วเขาจะให้โค้ดสีไงในโปรแกรมวิเคราะห์เนี่ย เช่นโค้ดนี้ land use อะไร โค้ดนี้ land use อะไร โค้ดสีเขียวนี้ land use อะไร พอได้ตัวนี้เสร็จแล้วจะต้องแปลงจากเส้นตัวนี้ ดูดีๆนะครับ อันนี้ อันนี้คือภาพดาวเทียมที่แปลเสร็จแล้วนะ ก็จะต้องแปลงให้เป็นเชิงเส้น เห็นความ error บริเวณขอบขอบภาพเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่จะเกิด error ขึ้นใน step แรกที่การปฏิบัติงาน ตอนนี้หน่วยงานที่แปลพื้นที่การใช้ประโยชน์ที่ดิน คือกรมพัฒนาที่ดิน กรมพัฒนาที่ดินแปลออกมานะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะเส้นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าใครมีข้อมูลของกรมพัฒน์นะครับ Land use ที่ปัจจุบันที่สุดก็ถือว่าใช้ได้ ข้อมูลที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือข้อมูลการแปล Land use บนภาพออโต้สี ภาพออโต้สีที่เราเห็นเป็นเชิงภาพนะครับ ตอนนี้มีการแปลไว้แล้ว แต่ที่อาจารย์ไปเปิดข้อมูลดู ถ้าเราจะนำมาใช้ทางการป่าไม้นะ พบว่าเขาให้นิยามป่าไม้ก็ผิดตามที่เรียนมาแล้ว เขาจะให้นิยามว่าป่าป่าผสม ป่าผสมรอการฟื้นฟู ซึ่งถ้าไปเช็คกับนิยามไทยป่าของเราเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นใครจะใช้ข้อมูล land use ทางการป่าไม้ตอนนี้นะ สร้างเองสถานเดียวนะ เพราะหนึ่งข้อมูลบนฐานกรมพัฒน์ที่เขาว่าจ้างมหาสถาบันการศึกษาแปลเนี่ย แปลเก่งนะใช้ได้อาจารย์เช็คละ แต่ definition ทางการป่าไม้เขาจะใช้ว่าป่าริมน้ำ พวกนี้เป็นต้น ถ้าท่านอยากจะใช้ ท่านดึงข้อมูลชั้นของโครงการออโต้สีนี้มานะ ดึง category ที่เกี่ยวข้องกับป่าออกมาก่อน แล้วไปแปลตามหลักวิชาการการจำแนกไทยป่าอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหมฮะตรงนี้เป็นสิ่งที่ใกล้ที่สุดละ ไม่อย่างนั้นต้องแปลเองเหมือนที่เขานางพันธุรัตน์ที่พวกเรากำลังแปลเนี่ย ต้องแปลด้วยสายตาแม่นที่สุดเพราะยังไม่มีการวิเคราะห์ด้วยคอมพิวเตอร์ลงไปถึงการจำแนกชนิดป่า โอเคนะครับ ตอนส่วนของการบรรยายจะจบอยู่ที่นี่โอเคนะครับ บรรยายช่วงเช้าๆนะครับสบายๆนั่งฟังเพลินๆนะครับ โจทย์แรกก่อนที่เราจะพักเบรกกันเมื่อสักครู่เราเริ่มก่อนเก้านาฬิกานะครับก็น่าจะอยู่ใกล้ๆการพักผ่อนยืดเส้นยืดสายบ้าง โจทย์นี้มาจากผอ.อนุชิตครับ ถามว่า ง่ายครับข้อนี้ไม่ยากแล้วเปิดให้ทำช่วงพักเบรกกาแฟพอดีเลย ข้อมูลที่แปลเมื่อดิจิตอลเมื่อวานจำได้ไหมครับคลิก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 ได้พื้นที่ออกมาส่วนใหญ่จะอยู่พันเจ็ดเศษใช่ไหมครับพันเจ็ดเศษ และอาจารย์มีข้อมูลขอบเขตเขานางพันธุรัตน์ ที่มีหน่วยงานหนึ่งเขาจัดทำไว้แล้ว เราได้เปิดขึ้นมาดูเห็นไหมครับแล้วเราก็มาคำนวณพื้นที่ที่มันแตกต่างกันเมื่อวานนี้คำนวณเป็นตัวเลขของหน่วยงานหนึ่งคำนวณได้ตัวเลขนี้ของที่เราดิจิตอลคำนวณได้ตัวเลขเท่านี้นะครับเรามาหักลบแล้วก็หาร้อยละความแตกต่างกันถูกไหมครับ วันนี้ถามข้อมูลชุดเดิมเนี่ยฮะคือข้อมูลที่เราดิจิตอลด้วยแล้วข้อมูลของหน่วยงานที่เขาจัดทำของทางรัฐมาด้วยเนี่ย ขอถามว่า ขอบเขตพื้นที่ เขานางพันธุรัตน์ของหน่วยงานที่แปลไว้แล้วเอ้ยทำขอบเขตไว้แล้ว กับขอบเขตที่เราดิจิตอลลงไป เมื่อซ้อนทับกันแล้ว ยูเนียนกันนั่นหมายถึงว่า จะพูดอธิบายไงดีฮะ พี่วิชิต ยูเนียนกัน ซ้อนกัน กี่ไร่
ที่มันที่มันที่มันอยู่ด้วยกันอ่ะ
ถูกต้อง
ที่มันอยู่ด้วยกัน
ไปยาก
ไฟล์อยู่ไหม
อ่ามีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่ง
ไฟล์ที่ลบไปแล้ว
มีข้อมูลอีกชุดหนึ่ง
เออเออไฟล์ shape อะไฟล์ shape
เอามาวางกันนะทับกัน
ไฟล์ shape ที่ดิจิตอล
เอาพื้นที่ที่ overlap กันเนี่ย หรือมันซ้อนกันเนี่ยนะฮะที่น้องเขาว่า กี่ไร่
อืมหายไป
ขอคำตอบหลังจากพักทานกาแฟนะครับของทุกกลุ่มหลังจากพักทานกาแฟฝากนิดนึงครับ Land use ควรจะเสร็จก่อนเที่ยงฮะ เพราะตอนเที่ยงจะต้องใช้กำหนดจุดสำหรับวันพรุ่งนี้เข้าใจไหมฮะถ้าท่านไม่เสร็จก่อนเที่ยง
เออที่เราดิจิตอลอะ
เราเลคเชอร์เราจะลากไปถึงประมาณทุ่มฮะ
ที่ดิจิตอล
รอจนกว่าท่านจะเสร็จ เพราะพรุ่งนี้เราต้องไปตรวจ land use ของเราเองไง เข้าใจไหมฮะเพราะฉะนั้นต้องเร่งนิดนึง พอเร่งปุ๊บโค้งๆก็เริ่มจะยิงยาวๆแล้วทีนี้ โอเคนะครับอันนี้ฝากไปด้วยนะครับคำตอบสั้นๆเมื่อสักครู่นี้อาจารย์จะขอกลับมาถามตอนหลังพักเบรกกาแฟนะครับอีกยี่สิบนาทีเจอกันครับ
ที่ที่มันเป็นพื้นที่อะนะที่เป็น shapefile เป็น shapefile ใช่ไหม ไม่สแกนเหรอ
ตอนแรกตอนแรกก๊อปมาเป็น อย่างเงี้ยอันนี้ค่ะ
อืม
ไปอีกอันหนึ่งก๊อปมา
อ่าเดี๋ยวจะมีการทำถ่ายถ่ายรูปทำประวัตินะคะ เพราะว่า นี่เป็นเรื่องแรกนะคะ แล้วก็จะมีพี่มุ้ยนะคะ
เออเออ
คอยถ่ายรูปอยู่ด้านนอกนะคะ หรือว่าอาจจะใครอาจจะไปเบรกก่อนมาถ่ายหรือว่า ถ่ายรูปก่อนแล้วก็ไปเบรกกาแฟก็ได้นะคะ
ที่ดิจิตอลอะนะที่ที่ดิจิตอลเอามาแล้ว ที่จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวดิจิตอลใหม่เลยครับเดียว
ทำไมเปิดไม่ได้
เออเดี๋ยวดิจิตอลใหม่กันแล้ว <laughs> อืม อันนี้อันนี้มีพิกัด เหรอ ไอ้หน่องมีมี shapefile ป่ะที่ดิจิตอล หัวเราะ <laughs> พี่ลบโฟลเดอร์ทิ้งไปแล้วไง work หนึ่ง work สอง work สาม พอดีลบทิ้งไปแล้ว
Union มันก็อยู่ทั้งสองอัน ถ้า intercept เนี่ยคือส่วนที่มันค้างทับกันไง
ใช่ ต้องไปเปิด เปิดขึ้นมา
ตัดออกมันก็ต้องเอามาบวกเอามาลบกันอีกก็ถามเด็กผู้ชายส่วนสองเขาก็ตอบเอง
อืมนิ้วนี่เชฟไฟล์ไปก่อนดีไซน์ใหม่กันแล้วกัน อืม อืม
เออใช่
ฮะ ทำอะไรวะยิ่งเรียนยิ่งโง่อะ
ใหญ่ บ่ายๆมองจอไม่เห็นเลยพี่ผมอ่านไม่ออกนะ
เหรอ เอ้ยมีเกี่ยวด้วยเหรอ เกี่ยวด้วยเหรอบ่ายมองจอไม่ออก
ผมก็ไม่รู้เช้าเอออ่านออกพอบ่ายๆเออหมดเลย
Intercept คือ หมุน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 แล้วก็หมุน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 